ดูความคืบหน้าทางคดีการเสียชีวิตของสารวัตรบอลนะครับที่ถูกฝั่งของคนร้ายเนี่ยยิงปะทะตอนที่เข้าไปควบคุมดูแลเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะฮะทางเลขาปปสครับ ก็ได้ส่งทีมอินทรี สิบเก้า พร้อมด้วยรถหุ้มเกราะกันกระสุนสนับสนุนไล่ล่าคนร้ายที่ยิงสารวัตรบอลเสียชีวิตย้อนกลับไปผู้ชมติดตามคือสารวัตรบอลเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับแล้วก็มีการจัดงานศพช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยนะฮะทางผบตรเนี่ยบินด่วนไปร่วมงานศพถึงที่ในพื้นที่ที่แม่อายที่เชียงใหม่เลยเนี่ยนะครับตอนนั้นผบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านก็ไปติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ไปที่ ตำรวจทางสภ.แม่อายที่ตอนนั้นเนี่ยมีการขอให้ศาล จังหวัดฝางออกหมายจับสรุปแล้วออกมาสี่คนด้วยกันนะครับ สี่คนนี้เป็นชนเผ่าทั้งหมดนะครับประกอบด้วยนายจเยจะเคออายุสี่สิบสามปีเป็นชาวบ้านโปกนะฮะ อำเภอฝางนะครับส่วนอีกสามคนเนี่ยเป็นชาวบ้านป่าแดงอภิวัฒน์หมู่ที่เก้าตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายนี่ฮะหมายจับออกมาเนี่ยนะครับ มีสามคนด้วยกันที่เป็นชาวบ้านป่าแดงอภิวัฒน์นะครับก็คือนายอนุชิตอายุสามสิบสี่ปีนายจตุพลอายุยี่สิบหกปีแล้วก็นายจยีอายุสี่สิบหกปีครับ มีภาพปรากฏออกมาเรียบร้อยนะฮะ ดังนั้นใครเห็นเบาะแส แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่โดยด่วนเลยนะครับ เบื้องต้นข้อหาการกระทำความผิดเนี่ยก็คือร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งได้ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ แล้วก็มีร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้ยังมีข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อการค้า โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยมีอาวุธหรือใช้อาวุธนะครับ มีอาวุธ ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับ และที่บอกว่าผบตรลงพื้นที่ท่านไปติดตามความคืบหน้าคดีด้วยตัวเองมาหลายวันแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ทางตำรวจภูธรในจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยนะครับทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบ หลายร้อยคนเลยฮะ ปฏิบัติการเชิงรุกเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับมีทางทหารกองกำลังผาเมืองทหารพรานแล้วก็ ทหารพรานร่วมคุ้มกันชุดตรวจค้นแล้วก็มีตำรวจชุดปฏิบัติการตรวจค้นชุดปฏิบัติการตรวจหา ดี เอ็น เอ ชุดสกัดกั้นแนวชายแดนออกสืบหาตัวคนร้ายทุกหมู่บ้านในอำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการที่คาดว่าน่าจะเป็นแหล่งซ่อนตัวนะฮะแล้วก็มีนี่ฮะรถหุ้มเกราะมาด้วยเนี่ยนะครับที่นำในส่วนของทีมอินทรี สิบเก้า มาด้วยนะฮะวันนี้ก็ออกตรวจทั้งหมด สิบเก้า จุดด้วยกันครับคุณผู้ชมในพื้นที่บ้านจะโต๊ะ ตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็นำตัวผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้านที่คาดว่ามีแนวร่วม ในการก่อเหตุยิงสารวัตรบอลเนี่ยมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ ชาวบ้านก็อยู่บ้านกันตามปกติแต่ว่ากลุ่มผู้ชายเนี่ยหายตัวออกจากหมู่บ้านเหลือแค่ไม่กี่คนที่เหลือให้ความร่วมมือบ้างไม่ให้ความร่วมมือบ้างก็มีบอกว่าพูดไทยไม่ได้บ้างก็มีก็ ยากมากนะเจ้าหน้าที่บอกยากมากเพราะอะไรจุดนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่ป่าเขา มีช่องทางเดินเท้าแล้วก็มีถนนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยนะครับเป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านหลายเส้นทางด้วยเดินเท้าไปได้ถึงเชียงรายออกเมียนมาไปได้ด้วยเนี่ยนะฮะชุดปฏิบัติการ ทุกชุดเนี่ยเขาทำงานกันอย่างเต็มที่เดี๋ยวต้องติดตามดูต่อว่าจะจับกุมได้หรือเปล่าแล้วถ้าชาวบ้านเนี่ยมีเบาะแสก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปได้เนี่ยนะครับทีนี้คุณผู้ชมมีรายงานครับว่าเจ้าหน้าที่ในชุดสืบสวนคดีนี้เนี่ยเปิดเผยว่าคนร้าย หลบหนีออกนอกประเทศเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงของหมู่บ้านนะหมู่บ้านอยู่กลางป่าเขาแล้วทางออกทางเดินเท้ามีหลายทางถนนก็เป็นดินแดงแบบนี้คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์ผ่านได้คือมันสะดวกในระดับหนึ่งนะหมายถึงเป็นเส้นทางที่สามารถเข้าออกได้หลากหลายช่องทางนะฮะคาดว่านะครับตามรายงานก็คือคนร้ายเนี่ยนะฮะหลบหนีออกนอกประเทศไปกบดานอยู่ที่เครือข่ายคนที่มีอิทธิพลเครือข่ายค้ายาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านนะครับชุดสืบสวนก็เลยประสานผ่านกลุ่มต่างๆเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวถ้าไม่มอบตัวชุดสืบสวนจะมีมาตรการกดดันเพื่อตามจับกุมตัวมาให้ได้นะครับถึงขั้นผบตรลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองนะฮะนี่นับร้อยนายเลยนะที่ลงพื้นที่ค้นตามจุดต่างๆของหมู่บ้านนะครับ ทีนี้ที่บอกชุดพิเศษชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรีสิบเก้า มีทั้งหมดสี่สิบนายด้วยกันครับคุณผู้ชมเลขาธิการปปสนี่ฮะรถหุ้มเกราะ ชุดปฏิบัติการและชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรีสิบเก้า สี่สิบนายรถหุ้มเกราะไปกันสามคันชุดปฏิบัติการนี้ครับมีการฝึกฝนเชี่ยวชาญใช้อาวุธยุทธวิธีพิเศษฮะ ร่วมปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่แม่อายร่วมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะส่งไปเพื่อปฏิบัติการนี้โดยเฉพาะนะครับ นอกจากนี้ยังได้มีการประสานข้อมูลหมายจับเนี่ยไปที่เลขาธิการปปสของเมียนมาด้วยนะฮะ เพื่อติดตามตัวคนร้ายเนี่ยในคดี มาให้ได้คือเรียกได้ว่า เสาะหาทั้งฝั่งไทยนะครับแล้วก็ไปตามหาตัวของขบวนการอื่นๆที่คาดว่าจะมีส่วนสนับสนุนตามไปถึงฝั่งเพื่อนบ้านด้วยนะฮะโดยให้ทางปปสของเมียนมาเนี่ยช่วยกันกดดันด้วยอีกทางหนึ่งนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดในการติดตามตัวโดยสรุปตอนนี้ยังตามตัวสี่คนที่ถูกออกหมายจับยังไม่ได้นะฮะ
ค่ะ